สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับอุ้มนะคะ วันนี้นะคะหัวข้อของเราก็คืออุ้มจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเพิ่ม ฟอล ไอ จี ค่ะ บัญชีคนไทยแท้ด้วยระบบอัตโนมัติ ระบบนี้นะคะเป็นระบบใหม่ของปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะคะ หากใครอยากรู้แล้วนะคะ ตามไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากนะคะเข้าไปที่เว็บไซต์ ปั๊มฟอล ดอท คอม นะคะ จากนั้นก็ล็อกอินอีเมลกับ password ได้เลยค่ะ หัวข้อการบริการนะคะ เลือก Instagram ค่ะ หัวข้อแพ็กเกจนะคะ เลือกคำว่าปั๊ม Follow คนไทยล้วนค่ะ ตรงหัวข้อลิงก์นะคะ ก็ให้ใส่ username ไอ จี ค่ะ ขั้นตอนการใส่ username นะคะ ก็เปิดโปรแกรม ไอ จี ขึ้นมาเนาะ จากนั้นไปที่ edit profile ค่ะ แล้วก็มองหาคำว่า username ค่ะ อุ้มทำลูกศรให้ดู จากนั้นนะคะ คัดลอกมาวางในลิงก์ได้เลย ช่องจำนวนนะคะ ก็ให้เราใส่ว่าเราต้องการกี่ฟอลค่ะ จากนั้นนะคะ ก็กดสั่งงานได้เลยค่ะ ยอดเริ่มนะคะ ห้าพันแปดร้อยห้าสิบหก follow ค่ะ รีเฟรชหน้าจอหนึ่งทีนะคะ ตอนนี้ยอดก็ขยับไปที่ ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบสาม follow แล้วค่ะ ซึ่งยอดก็ครบแล้วนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเมื่อสักครู่นะคะ อุ้มสั่งงานที่ หนึ่งร้อย ฟอลนะคะ เวลาที่มีคนมากดติดตามเราก็จะมี noti แจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะ เพื่อนๆสามารถดูได้นะคะว่าใครบ้างที่มากดติดตามเรา ซึ่งอันนี้จะเป็นคนไทยล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการสอนเพิ่ม Follow ไอ จี บัญชีคนไทยแท้นะคะ ด้วยวิธีใหม่ระบบอัตโนมัตินั่นเอง ใครที่สนใจนะคะ เพื่อนๆนี่เลยอุ้มขอแนะนำเลยนะคะ เป็นบริการจากทางร้าน Follow ไทยนะคะ ใครสนใจแอดไปเลยที่ ไลน์ แอดไซน์ ปั๊ม Follow นะคะ เจ้าระบบนี้นะคะ ยอดขึ้นจริงแบบไม่จกตาค่ะ ที่สำคัญนะคะ เพื่อนๆสามารถสั่งงานได้ด้วยตนเองผ่านมือถือแค่เครื่องเดียวค่ะ ง่ายมากนะคะ เดี๋ยวนี้ แล้วก็ ยอดก็รอไม่นานที่สำคัญนะคะ ไม่ต้องกลัวโดนโกงเลยค่ะ เพราะว่าร้านนี้นะคะ เขาเป็นร้านอันดับหนึ่งของทางเกี่ยวกับทางโซเชียลมีเดียนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเรื่องการโกงเนี่ยไม่ต้องกลัวอยู่แล้วนะคะ ไม่โกงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้อุ้ม confirm นะคะ โอเคค่ะ ยังไงก็ขอฝากร้านนี้ไว้ด้วยนะคะ อุ้มต้องขอตัวลาไปก่อนนะ วันนี้พบกันใหม่คลิปหน้าไปละค่ะ บ๊ายบาย